ถ้าความสุขคือการได้อยู่บ้านและบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้จะมีความสุขขนาดไหนคะ บ้านศุภฤทธิ์ที่ศุภาลัยการ์เด้นวิลล์โครงการคุณภาพในเครือศุภาลัย พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร จอดรถได้ สอง คัน พื้นที่รับแขกเปิดโล่งแบบนี้ เชื่อมต่อถึงส่วนอื่นๆภายในบ้าน โซนทานอาหารวางโต๊ะ สี่ถึงหก ที่นั่ง ห้องครัวที่นี่กว้างตอบโจทย์คุณแม่บ้านที่ชื่นชอบการทำอาหาร โซนซักล้างหลังบ้านก็เปิดประตูระบายกลิ่น ภายในบ้านยังมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่ให้สัมผัสกับพื้นที่สีเขียว ห้องนอนที่ สี่สำหรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ ห้องนอนรับแขกหรือห้องทำงานก็ตอบโจทย์ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับห้องน้ำชั้นล่าง ที่จะมาพร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน มีห้องเก็บของใหญ่ๆ ใต้บันไดแบบนี้มาให้ ชั้นที่ สอง เริ่มแรกก็จะเจอกับมุมสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนแบบส่วนตัว พร้อมหน้าต่างบานใหญ่ ห้อง Master Bedroom นอกจากจะวางเตียง king size ได้แล้ว ยัง built-in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ แบบมุมวางโต๊ะทำงานหรือทำมุมแต่งหน้ารับแสงที่สำคัญเขายังมีห้องน้ำส่วนตัวพร้อมเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าขนาดใหญ่มาเป็นห้องนอนอีก สอง ห้อง ห้องนี้กว้างมาก ไม่ว่าจะ built-in ตู้ใหญ่ๆวางเตียง king size ก็เอาอยู่ เชื่อมต่อห้องน้ำส่วนกลางชั้น สอง อีกห้องทางนี้ทำเป็นห้องลูกๆก็เหมาะ แต่ความน่าอยู่ยังไม่จบ เพราะเขามีสระว่ายน้ำห้องอบซาวน่า พร้อมสวนสาธารณะ พร้อมฟิตเนส ระบบรักษาความปลอดภัยทั้งรปภ เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด พร้อมกล้อง ซี ซี ที วี ต้องที่นี่เลย ศุภาลัยการ์เด้นวิลล์ค่ะ